นะครับท่านเจ้าของรถยนต์ซูซูกินะครับหมายเลขทะเบียนสองกไก่ดอเด็ก สามเจ็ดสี่หนึ่งนะครับให้ท่านไปเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับ รถของท่านจอดขวางผู้อื่นอยู่นะครับเขาคอยนานแล้วนะครับ
คนดูหลายพันแล้วมันก็เป็นใหม่บ้านฟ้าหลุด บ้านฟ้ามาหลุดต้องขึ้นใหม่นะเดี๋ยวขอขึ้นก่อนที่ ที่ที่งานจะเริ่มดีกว่านะครับ อ่าเพราะว่าเขาเรียกอะไรอ่ะมันนานแล้วก็มัน เน็ตมันมีปัญหา เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอตั้งกล้องไว้สักครู่นึงนะผมจะไปเอาสายชาร์จเส้นหนึ่ง มาใหม่โอ้ยหลุดอีกแล้ว โอ้ยต้นฟ้ามันหลุดอ่ะโอ้ยมันฟ้ามันหลุดอีกแล้วเดี๋ยวขอขอตั้งระบบใหม่